สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Nutty Cake กับรายการแมมพาทัวร์
แมมพาทัวร์ ไปกับแมมนะ
เนื่องจากว่าเจ้าของรายการเนี่ยเขาไม่พาทัวร์เองเราก็ต้องมาพาทัวร์ให้นะครับผมชื่อเอก เดี๋ยววันนี้เรามากินเค้กที่ Nutty Cake กัน
แล้ววันนี้แมมมาไหม
แมมมาแต่มันถือกล้องอยู่
โอเค
แมมพาทัวร์ EP ที่เท่าไหร่ละ
EP ที่5
EP ที่5วันนี้ก็มาพบกับน้องเอกแทนนะเนื่องจากว่าที่แมมมอสเนี่ยเขาไม่อยู่ เขาอยู่แต่เขาถือกล้องอยู่ ตอนนี้รถซิ่งมันเยอะมันก็เลยเสียงดังนิดนึงมันเสียงดังมากตอนนี้
ร้านนี้เปิดมานานยังครับ
ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ปี 2011
2011ใช่ไหม
ใช่ถามว่าปี 2011 นานแค่ไหน
นานไหม
นานนะ 2011 นี่ 2021 แล้วอะ
แต่เราเพิ่งมาไหม
10 ปีได้แล้วปะ10 ปีแล้วนะมันมีมาตั้งแต่เราเรียนปวชแล้วตอนนี้จนตอนนี้จะจบปริญญาตรีแล้วยังไม่เคยมาเลยเพิ่งจะมาครั้งที่2เองแล้วก็ร้านเนี้ย แม่ซูมเยอะไป ร้านเนี้ยและร้านเนี้ยนะก็ติดในติด top 10 ในวงในด้วยของเพจวงในก็จะมีชื่อเสียงระดับหนึ่งแล้วก็อาหารอร่อย อากาศภายนอกก็ดีเขาจะเปิดเพลงอารมณ์เหมือน country นิดนึงดูจากสภาพร้านก็จะแบบ ดูแบบ country นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎ policy ของรัฐบาลด้วยใส่แมสเนาะ
เออใส่แมสไป ร้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
ร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่แถวแถวโรงพยาบาลเอกชัยอ่ะ
แถวโรงพยาบาลเอกชัยใช่ไหม
ใช่แถวสี่แยกที่จะแยกไปทางวัดตึกได้
โอเค เราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับ เฮ้ยวัดอุณหภูมิยัง
วัดแล้ว
เหรอ มันตายอ่ะ เออ โอเคไป มีอะไรกินบ้างวันนี้ เอาไป3 ทุ่ม
มองกล้องอยู่เนี่ยแม่ ก็ เมนูร้านเนี้ยเหรอเด็ดๆอ่ะก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าคือที่เนี่ยเขาจะขึ้นชื่ออย่างหนึ่งคืออะไรนะเป็นแบบว่า
อืม
เหมือนเบเกอรี่
บิงซู
บิงซูแล้วก็
ใช่
อารมณ์เบเกอรี่ homemade อ่ะ
แล้วก็มีเค้กด้วยเนาะ
ใช่คือมันเหมือนแบบ ไอ้นะ เหมือนแบบทำเบเกอรี่เองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนสูตรแบบสูตรแบบทำเองที่บ้านอะไรเงี้ยไอศกรีม homemade เขาเคยได้ยินกันอ่ะนึกออกไหมเอออันเนี้ยเขาจะทำเองพวกเค้กพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เครื่องดื่มเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเออฟรีแล้วก็ที่เนี่ยเหมาะต่อการนั่งทำงานด้วยเพราะว่ามุมได้เอามุมโต๊ะเป็นบาร์อย่างเงี้ยก็สวยที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยนะ แล้วก็แบบเนี่ยโต๊ะเต๊ะก็ดีเพราะว่ามีแบบว่ามี ปลั๊กไฟให้เราด้วยก็จะเหมาะกับคนที่ทำงานได้ของโน้ตมาทำงานของ iPad มานั่งทำงานอย่างเงี้ย
ใช่
ตอนเนี้ยร้านเปิดตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงถึง3 ทุ่ม เนื่องด้วยแบบมาตรการแบบของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดด้วยเนาะ
ใช่
รัฐบาลเดี๋ยวก็ยืดเดี๋ยวก็ผ่อนนะวัคซีนไม่เอาเข้ามาอยู่หรอก
เฮ้ยเราจะไม่พูดถึงเรื่องการเมือง
ใช่กูจะพูดทุกคนมีสิทธิ์มีเสรีภาพในการพูดทุกคนมี human right แล้วก็ speech freedom freedom of speech you know
เอ อ เออ วันนี้สั่งน้ำอะไรมากิน
วันนี้สั่งสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อะไรเอ่ย
สตรอเบอรี่โซดา
โซดาเอาดูสิ
ใช่นี่ละลายหมดแล้ว
สตรอเบอรี่ ของแมมก็จะสั่งชานมไข่มุกนะครับต้องมีตลอดเพิ่มความหวานกับชีวิตตัวเอง
กินไปเถอะของหวานนะกินแล้วก็ไม่อ้วน
เออ
ดูเนี่ยกินนิดเดียวก็อ้วนแล้วดูตัว
อุ้ย เราจะไม่บูลลี่ตัวเองบูลลี่ตัวเองนะ
ถ้าบูลลี่ตัวเองคือไม่ผิดแต่ถ้าคนอื่นโดนบูลลี่คือผิด
เออ
ก็เขาก็จะทำเป็นหลายมุมให้นั่งก็จะมีแต่ว่าอะอย่างเงี้ยอะโต๊ะเนี่ยประมาณแบบ อะไรนะสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่งกินก็แบบว่ามีนักน้ำสักสองแก้วแล้วก็ขนมสักจานสองจานอย่างเงี้ยกินสองคนน่ารักน่ารักที่อยู่ข้างนอกแต่ก็ลดเสียงดังมาก